มีเรื่องอะไรเหรอคะ
ไร้สาระจริงๆเลย
นี่พวกคุณไม่สนใจเราเลยงั้นเหรอ
ไม่ทราบว่ามีข่าวใหญ่อะไรที่พวกคุณลืมบอกกับพวกเราไปหรือเปล่าคะ
เออ
ขอโทษนะครับ มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนเราก็เลยยังไม่มีโอกาส ได้บอกให้ทุกคนทราบเลยนะครับ งั้นดีเลย ผมจะใช้โอกาสนี้เพื่อประกาศตอนนี้เลยครับ ผมกับเจียงตาหลิน เราคบกันอยู่ ผมหวังว่าทุกคนจะยินดีกับเรานะครับ
ประธานเจียง เดิมทีคุณกับคุณนายหลี่ก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของ DL พอรวมกับหุ้นของคุณเว่ยเจ๋อต่อให้เอาหุ้นพวกเรามารวมกันยังน้อยกว่าพวกคุณ งั้นจากนี้ไปครอบครัวคุณก็ครอง DL กันหมดแล้วใช่ไหม อย่างน้อยถ้าพวกคุณอยากอยู่ด้วยกันคุณก็ควรคุยกับเราก่อนไม่ใช่เหรอคุณควรจะขออนุญาตเราก่อนนั่นเป็นกฎพื้นฐานที่สุดของเกมไม่ใช่หรือไงอะฮะ
ตอนนี้ลืมเรื่องหุ้นของเราไปก่อน DL มีโครงสร้างหุ้นส่วนมากมาย ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ใหญ่ หุ้นส่วนทุกคนก็ต้องโหวตกันไม่ใช่เหรอ ตอนนี้คุณสองคนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน ถ้าในอนาคตเกิดมีปัญหาและเราต้องโหวตกัน คุณเอง ประธานเจียงและคุณนายลี ก็จะรวมเป็น3เสียง ผลโหวตจากเราก็ไร้ความหมาย
ตามนโยบายของบริษัท พนักงานระดับกลางและเบื้องบน ที่คบกันหรือแต่งงานกันกับคนในบริษัท โดยหลักการแล้วต้องใช้มาตรการเพื่อเลี่ยงกันและกัน นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังจากพนักงาน ฉันคงละเว้นกฎเพื่อคุณสองคนไม่ได้หรอกนะ
ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ในเมื่อมันเป็นนโยบาย ผมก็จะปฏิบัติตาม ผมลาออกจากการเป็นหุ้นส่วนได้นะครับ คุณเอาหุ้นผมไปแบ่งกันได้เลยนะ ผมเข้าใจจุดยืนของพวกคุณดี แต่ว่า ผมจะไม่เลิกกับเจียงตาหลินเพราะเรื่องนี้แน่นอนครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันขออธิบายก่อนได้ไหมคะ
ไม่ต้องอธิบายหรอก ถ้าคุณยังไม่พอใจให้ผมลาออกจากบริษัทเลยก็ได้นะ ผมจะกลับไปเป็นที่ปรึกษาอิสระเหมือนเดิม แน่นอน ตราบใดที่คุณไม่กลัวว่าผมจะขโมยธุรกิจของคุณ
จริงๆเลยเนี่ยพวกคุณเนี่ย
นี่พอได้แล้วหยุดหัวเราะได้แล้วนะ ตามนโยบายของบริษัท เราขอให้เว่ยเจ๋อออกได้ แต่ความสัมพันธ์อย่างจริงจังนี้ ควรได้รับคำอวยพร ไม่มีกฎอะไรในโลกนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และความรักเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ จากทุกอย่างที่คุณเว่ยเจ๋อช่วยบริษัทเรามาหลังจากที่เข้าร่วม DL หุ้นส่วนเราคุยกันและตัดสินใจได้ว่า เรายอมรับความสัมพันธ์ของคุณ
ยินดีด้วย ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วย ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ โอ้จูบเลยจูบเลยจูบเลย
จูบเลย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 
จูบเลย จูบเลยจูบเลย